นี่ครับร้านนะครับหมูย่างจิ้มแจ่ว
จิ้มแจ่วค่ะ
พี่อุ้มใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ขายทุกวันไหม
ขายทุกเสาร์ค่ะ
ทุกวันเสาร์นะครับ
ค่ะ
ที่หลาดกำแพงเมืองคอน โอเคขอบคุณครับ นี่ครับที่บรรยากาศ หลาดกำแพงเมืองคอนนะครับแถวสนามหน้าเมือง อำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชครับนี่ครับถ่ายบรรยากาศโดยสันติปากพนังครับช่อง YouTube สันติปากพนัง นี่ครับร้านนี้ก็เป็นร้าน หมูย่างนะครับหมูย่างจิ้มแจ่ว
สันติ
สวัสดีครับ อยากจะบรรยากาศหน่อยครับ นี่ครับร้านหมูย่างจิ้มแจ่ว นี่ครับร้านปลาหมึกทอดยืนกินนะครับจากปากพนัง ปกติยังขายปากพนังอยู่ไหม
ขายค่ะ
อ๋อแต่หยุดเช้าเพราะวันเสาร์ยังมาขายที่นี่
ใช่ค่ะเฉพาะวันเสาร์มาขายที่นี่ค่ะ
อ๋อเสาร์หน้าก็มาขายอีก
ขายอีกค่ะ
อ๋อหลังจากนี้ทุกเสาร์เลย
ใช่ค่ะ
อ๋อนี่ครับ ร้านปลาหมึกทอด
ลองกินสู้ได้ดีทีแรก